ท่ามกลางกระแสข่าวพระสงฆ์ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม จนหลายฝ่ายกังวลจะทำให้คนเสื่อมศรัทธาพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะกรณีอื้อฉาวล่าสุด พระเณรคำ วันนี้การปฏิบัติธรรมควบคู่กับการนับถือพระพุทธศาสนา วัตถุประสงค์หลักที่แท้จริงคือการแสวงหาวิถีพ้นทุกข์ และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนไทยทุกเพศทุกวัยหันให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิกันมากขึ้น
พี่มาปฏิบัติทุกปี ส่วนหนึ่งคือเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยให้เราไม่ประมาทในชีวิตนะคะแต่ว่าก็น่ายินดีที่เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ก็นิยมมาปฏิบัติกัน
ไปเกือบจะทุกที่เพราะใจชอบ ค่ะใช่แล้วก็บางทีเรามีความทุกข์ถ้าเรามาเราก็จะสบายใจ ก็จะมีความสุขนะคะเหมือนกับหนีมาอีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านนายพิทยากรลีลาพัฒน์ผู้เขียนหนังสือสุขใกล้ๆที่ไม่เคยเห็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะเผยว่าการเข้าถึงหลักการปฏิบัติธรรมนั้นสามารถทำได้ที่ไหนก็ได้พร้อมทั้งเห็นว่าประชาชนเลือกปฏิบัติธรรมกับบุคคลหรือสถานที่ที่โด่งดังอาจไม่ใช่ทางออกที่ถูกเสมอไปหรือเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องแต่อาจเป็นการปฏิบัติธรรมตามกระแสนิยม
คือสำหรับบางคนคงเป็นความตั้งใจ เอ่อสำหรับบางคนเอ่อคงเพราะว่าเขาเห็นประโยชน์ไงก็เลยตั้งใจว่าจะปฏิบัติ บางคนอาจจะเป็นค่านิยมอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆไปกันเราก็ต้องไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยเอ่อแต่จริงๆจะบอกว่าถึงจะเป็นค่านิยมก็ดีกว่า เป็นค่านิยมในเรื่องวัตถุอื่นๆ ทุกคนก็ควรจะต้องเลือกเพราะว่าวิธีปฏิบัติมีเยอะ มันมีเยอะแล้วครูอาจารย์ที่สอนก็มีทั้งฆราวาสมีทั้งพระเนี่ย ก็ก็หลากหลาย เอ่อแต่ละคนก็มีวิธีของตัวเองมีเทคนิคของตัวเอง
ในส่วนของกรณีอดีตพระเณรคำรวมทั้งพระสงฆ์ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมที่ออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้มีผลกระทบอย่างไรนั้นนายพิทยากรมองว่าหากชาวพุทธเข้าใจถึงแก่นแท้ของพระธรรมคำสอนอย่างแท้จริงก็ไม่ส่งผลกระทบต่อวงการพุทธศาสนาแน่นอน
บุคคลคนหนึ่งอาจจะเสื่อมเสีย เพราะว่าในสิ่งที่เขาทำแต่ศาสนาไม่ได้เสื่อมเสีย
หากการปฏิบัติธรรมของคนไทยเป็นค่านิยม ก็ถือเป็นค่านิยมที่ดีที่พุทธศาสนิกชนน่าจะมีส่วนร่วมในการสานต่อพระพุทธศาสนา และหันมาร่วมกันส่งเสริมศึกษาหลักธรรมคำสอนที่เป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนามากกว่าการยึดมั่นและศรัทธาที่ตัวบุคคลเท่านั้น เพื่อให้หลักคำสอนในพุทธศาสนาขัดเกลาจิตใจของผู้คนในสังคมได้อย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าวเดลินิวส์ทีวีรายงาน